สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081 915 2770
กลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้อยู่ในประเด็นร้อนๆนะฮะอัยการสั่งไม่ฟ้องคุณทักษิณคดีก่อการร้ายหลักฐานไม่พอหรือว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรนะครับเป็นคำถามที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเวทีของท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้ไปสนทนากับรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทณวณิกนะครับคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยสยามสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์แปลกใจไหมฮะว่าคำสั่งของอัยการสูงสุดในคดีที่คุณทักษิณเข้าไปเกี่ยวข้องจากผลการชุมนุมของนปช.จะออกมาในรูปนี้อาจารย์นะ
ครับ
อาจารย์แปลกใจไหมแปลกใจไงฮะ
ถ้าถามว่าแปลกใจไหมก็ไม่ได้แปลกใจเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว คือใน ส่วนของอัยการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัยการสูงสุดหรืออัยการทั่วไปเนี่ยนะครับ
ครับ
การสั่งคดีเนี่ยมันก็มีได้อยู่สองนัยยะอยู่แล้วคือ สั่งฟ้องนะครับกับไม่สั่งฟ้องก็มีแค่สองอย่าง
กับไม่ฟ้อง ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละกรณีเนี่ยมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วที่อัยการจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องเพียงแต่ว่าในเกณฑ์การพิจารณาในบางเรื่องเนี่ยนะครับถ้าถามว่าแปลกใจไหมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ ต้องดูครับว่าคนสั่งเนี่ยคือใครเป็นคนสั่งนะครับบางทีคนสั่งบางคนเราก็ไม่แปลกใจนะครับว่ามุมมองวิธีคิดจากสิ่งที่พูดในหลายๆเรื่องหรือว่าในลักษณะของการดำเนินการในหลายๆกรณีเนี่ยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นในกรณีที่มีการสั่งไปแบบนั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าถ้าดูจากแนวทางในการ
ครับ ครับ
ให้ความคิดเห็นหรือว่าแนวทางในการพิจารณาการสั่งคดีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พอจะเดาได้แล้วครับว่ามันจะออกมาในรูปไหน
ครับอาจารย์คงติดตามการชุมนุมของนปช.บทบาทของคุณทักษิณอาจารย์ดูแล้วบทบาทที่มีการโฟนอินเข้ามาหรือว่าลิงก์วิดีโอเข้ามาเนี่ยอาจารย์ดูแล้ว คำพูดคำจาในฐานะนักกฎหมายเนี่ยเข้าข่ายตามข้อกล่าวหาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษกล่าวหาไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าอาจารย์
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าสมมุติว่าเราไปลองเปิดดูมาตรา 85 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับ มาตรา 85 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยระบุเอาไว้ว่า
ครับ
ผู้ที่ประกาศนะครับ หรือว่าผู้ที่โฆษณาให้ผู้อื่นทำผิดเนี่ย นะครับบุคคลนั้นเนี่ย ถือว่าต้องรับโทษหนึ่งคือครึ่งหนึ่งทันทีแม้ว่าความผิดนั้นจะไม่ได้เกิดขึ้น
ครับ
ถ้าความผิดนั้นเกิดขึ้นต้องรับโทษเสมือนหนึ่งเป็นตัวการ นะครับ
ครับ คำพูดของคุณทักษิณ
ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะมามองแบบที่
ครับ
ท่านอัยการสูงสุดท่านบอกนะครับท่านบอกว่าเนื่องจากคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศตามประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าทำในต่างประเทศ
ครับ
จะมีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ต่างประเทศก็ต้องไม่มีความผิดแต่เราต้องคิดอย่างนี้นะครับ ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ต่างประเทศกับอยู่ในประเทศความแตกต่างในหลายๆเรื่องอาจจะไม่มีนะครับ
ครับ
วันนี้ผมอยากจะส่งอีเมลนายก ผมอยู่เยอรมัน ผมอยู่ ปากีสถาน
ครับ
นะครับหรือผมอยู่ประเทศไทยเนี่ย การที่ผมกดส่งอีเมลปุ๊บถึงเลยถูกไหมครับ
ครับ
การที่ผมใช้ระบบ Skype หรือใช้ระบบ phone in อะไรต่างๆผมอยู่ เชียงราย กับอีกคนหนึ่งอยู่ กรุงเทพ
ครับ
หรือผมอยู่ นิวยอร์กอีกคนหนึ่งอยู่กรุงเทพเนี่ยใช้เทคโนโลยีเดียวกันพูดกันได้เลยถูกไหมครับ
ครับในแง่กฎหมายอาจารย์
ทีนี้ถ้าเกิดเรามาย้อนดูเนี่ย
ครับในแง่กฎหมายเนี่ยสามารถที่จะครอบคลุมไปถึงต่างประเทศได้ไหม
นะครับลักษณะของการ คือกฎหมายนี่มันอาจจะไม่ ได้สามารถตีความครอบคลุมไปถึงต่างประเทศได้ในลักษณะที่ บุคคลผู้กระทำเนี่ยนะอยู่ในต่างประเทศโดยที่ไม่มีความเชื่อมโยงกับประเทศไทยอันนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับ
ครับ
ถ้าทำในต่างประเทศจริงๆเลยเช่น คุณทักษิณเนี่ยขึ้นเวทีในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ประกาศโฆษณาในต่างประเทศ
ฮะ
ไม่ได้มีอะไรที่เชื่อมโยงมาที่ประเทศไทยเลยนะครับ
ไม่เชื่อมโยงกับนปช.ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไทย
ไม่ได้มีการส่งผ่านรูปหรือไม่ได้มีการใช้วิธีสกายอะไรมาเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเกิดมีคนไทยไปฟังที่ต่างประเทศแล้วกลับมาทำที่ประเทศไทยอันนั้นอาจจะพออ้างได้ว่า คุณทักษิณอยู่ในต่างประเทศการกระทำจึงไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย
ครับ
แต่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเทคโนโลยีปัจจุบันมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับมันถึงกันมันเสมือนหนึ่งว่าได้มายืนอยู่บนเวทีในประเทศไทยเองเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้น ครับ
อันนี้มันก็น่ากังขาว่าการอ้างว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยจึงไม่ถือว่ามีความผิดนี่มันก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันก็แปลกอยู่
ครับ แต่ว่า ดูฟังดูทางอัยการอดีตอัยการสูงสุดนะครับวันนี้คุณจุลสิงห์ก็ไปชี้แจงในเวทีกรรมาธิการก็ดูจะไม่อธิบายว่าไอ้ค
อ๋อให้สัมภาษณ์ยากไป
ดีหลักฐานพอไม่พอแต่ว่าพยายามอธิบายบอกว่า คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ
ครับ คือ
มันแสดงว่าหลักฐานนี้อีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ครับคือเวลาที่เราไปพิจารณาเนี่ยนะครับในเกณฑ์
ครับ
การพิจารณาเนี่ยนะครับ เราจะต้องดูครับว่า สิ่งที่กระทำเนี่ยคือแม้ว่าประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับหรือว่ากฎหมายอาญาเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าการตีความต้องตีความโดยเคร่งครัดเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่เราต้องดูครับว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเราพิจารณาตามกรอบของมวลกฎหมายอาญาเนี่ยอย่างมาตรา 59 นะการกระทำนั้นมันเกิดขึ้นที่ไหน
ครับ
ในแง่ของการใช้เทคโนโลยีเนี่ยดังมันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเพราะว่าการกระทำมันคืออะไรการกระทำมันคือประกาศโฆษณานะหรือชักชวนถูกไหมครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเดินมาด้วยตัวเองแล้วมาตบบ่าตบไหล่เธอทำแบบนี้นะ มันส่งสกายหรือส่งอะไรมาที่มันทำให้คุณปรากฏตัวในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เหมือนกันถ้าเราไปห้องส่งสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วคนนั่งดูโทรทัศน์ คนก็นั่งดูโทรทัศน์จอนั้นถูกไหมครับ
ครับ
เราไปนั่งอยู่ห้องส่งที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วเราก็มาโผล่ที่จอโทรทัศน์จอนั้นคนก็ดูโทรทัศน์จอนั้นถูกไหมครับ
ครับ
คนที่ดูโทรทัศน์จอเดียวกันนั้นถ้าได้ฟังคำชักชวนหรือคำประกาศโฆษณาเราเขาฟังที่ไหนครับเขาฟังที่ประเทศไทยถูกไหมครับ
ครับ
แล้วแปลว่ามันมีการกระทำส่วนหนึ่งในประเทศไทยเพราะว่ามีคนนั่งดูในประเทศไทยแล้วมีรูปของคนคนนั้นมาปรากฏในประเทศไทยถูกไหมครับ ผลของการกระทำเกิดขึ้นที่ไหนผลของการกระทำเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนั่นก็แปลว่า มันมีการกระทำส่วนหนึ่งในประเทศไทย
ครับ
แต่มาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเลยอยู่ต่างประเทศมันไม่ใช่ไงผมถึงได้เรียนว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย การพิจารณามันต้องพิจารณาบนพื้นฐานเทคโนโลยีด้วยไม่ได้พิจารณาแบบว่าวันนี้เราไม่เคยมีเทคโนโลยีอะไรเลย
อืมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องแล้วคดีถือว่าสิ้นสุดแล้วใช่ไหมฮะดำเนินการอะไรต่อไม่ได้แล้ว
ถ้าในส่วนนั้นใช่ครับถ้าในส่วนของกรอบที่เป็นการดำเนินการไปโดยอัยการสูงสุดนะครับ
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีใครที่อ้างว่าตนเป็นผู้เสียหายจากการนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไปฟ้องเองก็ต้องดูว่า ทาง ศาลเนี่ยท่านจะพิจารณาตามกรอบของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 55 ว่ายังไงว่าคนที่ไปฟ้องเนี่ย จำเป็นต้องใช้สิทธิในทางศาลไหมหรือเป็นผู้เสียหายหรือไม่ถ้าไม่ใช่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
ครับ อืมก็คือ ยกเว้นว่าถ้ามีหลักฐานใหม่ขึ้นมาอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ถ้ามีหลักฐานใหม่นะครับถ้ามีหลักฐานใหม่ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับหลักฐานที่ใช้ในการพิจารณาเดิมเลยนะครับอย่างนั้นเนี่ยได้
ครับ ครับ
สามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาก็คือส่งผ่านอัยการอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า มันก็ต้องดูว่าหลักฐานในกรณีนี้เนี่ยมันอาจจะได้ถูกนำสืบไปแล้วนะก็คือว่าสิ่งที่คุณทักษิณได้ทำการส่งผ่านมาทางสกายส่งผ่านมาทางทวีตหรือทางอะไรที่เป็นสื่อใหม่นะครับที่สามารถส่งข้ามกันมาได้มันก็มีแค่นั้นนะ
ครับ คือไม่น่าจะมีอะไรใหม่กว่านี้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับในแง่มีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดว่าผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายที่มีคดีเชื่อมโยงเนี่ย เขาก็สามารถฟ้องร้อง ตรงได้อันนี้ได้ไหมอาจารย์นะ
ใช่ครับเขาก็ฟ้องตรงได้ไม่ต้องผ่านเขาก็ฟ้องตรงได้เขาก็บอกว่าเป็นผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายเนื่องจากอะไรเป็นผู้เสียหายเนื่องจากการที่คุณทักษิณเนี่ยชักหรือประกาศโฆษณาให้คนทำผิดอะไรเงี้ยครับก็สามารถฟ้องเองได้ครับแต่อยู่ที่ว่าศาลท่านจะประทับฟ้องหรือเปล่าถ้าเกิดศาลท่านประทับรับฟ้องว่า
ครับ
เธอเป็นผู้เสียหายก็ดำเนินกระบวนพิจารณาไปได้ครับ
ครับนะก็ต้องดูว่าคนไหนจะกล้าฟ้องหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ถ้าที่ดูอาจารย์ใครพอที่จะ
ใช่ครับ
เป็นผู้เสียหายที่จะกล้าฟ้องคนที่เสียหายในเหตุการณ์โดนเผาหรือว่า ชาวบ้านส่วนไหนบ้างฮะที่คิดว่าจะสามารถดำเนินการได้
ก็ คนที่พิจารณาแล้วพบว่าการกระทำของพันตำรวจทักษิณเนี่ยนะครับ เชื่อมโยงไปถึงผู้ที่เป็นผู้กระทำ เพราะว่าการกระทำของพันตำรวจทักษิณเนี่ยคือชักชวนหรือว่าประกาศโฆษณาให้ทำถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าไปเชื่อมโยงกับใครก็แล้วแต่ที่ไปทำไม่ว่าทำอะไรไม่ว่าเผา นะครับไม่ว่าทุบทำร้ายบ้านเมืองไม่ว่าทำร้ายร่างกายไม่ว่าอะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับหรือเป็นความผิดตามหมายอื่นที่มันมีความผิดทางอาญาเนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายตรงนั้นก็สามารถที่จะเป็นผู้เสียหายได้เพราะว่า คือการกระทำที่มันเชื่อมโยงกันเนี่ยมันก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นผู้เสียหายครับ
ครับนะฮะก็ชัดเจนนะครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวนิกนะคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสยามนะครับนะก็ เป็นความคิดเห็นของอาจารย์นะจากประชาธิปัตย์ จากฝากฝั่งนักวิชาการอีกด้านหนึ่งนะเราก็พยายามที่จะติดต่อไปยังอัยการสูงสุดหรืออดีตอัยการสูงสุดนะคุณจุลสิงห์ คุณอรรถพลใหญ่สว่างก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะก็เลย จำเป็นต้องไป พูดคุยไปติดต่อนะฝากฝั่งที่ดูเหมือนว่าจะอยู่ฝั่งคุณทักษิณฝั่งนปช.มา พูดคุยนะครับมาชี้แจงมาอธิบายนะเพราะอาจจะมีข้อมูลที่แตกต่างจากสองคนที่เราพูดมานะเพื่อที่ให้เกิดความเป็นธรรมกับ คนที่ อยู่ในประเด็นที่เราพูดคุยกันอยู่นะคุณวินยัตชาติมนตรีนะครับทนายความของนปช.สวัสดีครับคุณวินยัตครับ
สวัสดีครับคุณสมพรครับครับผม
ครับ มีเสียงท้องถิ่นเยอะคุณมีเสียงวิจารณ์เยอะครับคุณวิญญัติว่าการที่อัยการสั่งไม่ฟ้องอัยการสูงสุดนี่นะกรณีคุณทักษิณเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ก่อการร้ายนี่นะ
ครับ
ดูเหมือนจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่พอสมควรไม่ใช่เพราะหลักฐานไม่พอหรือว่าประเด็นต่างประเทศอะไรประมาณนี้ฮะคุณวิญญัติ พอที่จะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรฮะ
คือมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในทางที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ
ส่วนคำที่คุณสมพรบอกว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังผมก็เชื่อว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะฮะ
ครับ
คำความหมายของผมเนี่ยหมายความว่า ไอ้คำว่ามีเบื้องหน้าเนี่ยต้องย้อนกลับไปมองว่าการตั้งข้อหา คำว่าก่อการร้ายเนี่ย
ครับ
เบื้องหน้าที่เห็นชัดเจนคือเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
นะ ที่มองว่าการชุมนุมของประชาชนนปชเนี่ย ที่มีท่านพลโททักษิณชินวัตรเนี่ยมีส่วนเป็นส่วนหนึ่ง ที่ เรียกได้ว่าถ้าท่านอยู่เมืองไทยท่านก็คงไปชุมนุมด้วย
ครับ
แต่ถ้าท่านอยู่ต่างประเทศท่านก็แสดงความคิดเห็นผ่าน ทางสื่ออินเทอร์เน็ตก็คือการ
ผ่านสกายมาผ่าน
จะโฟนอินหรือวิดีโอลิงก์อะไรสกายก็ตามเนี่ยนะฮะ
โทรศัพท์มาครับ
ก็ถือ ครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออก ของประชาชน
คือ
และก็เป็นการแสดงออกทางการเมือง
ถ้ามีความผิดใช่ไหมคุณวิญญัตินะถ้ามีความผิดคือคุณทักษิณก็โดนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าแน่นอนนะคือกระบวนการที่เกิดขึ้นอาญาเนี่ยผมบอกได้ว่าอย่างที่คุณสมพรบอกถ้ามีความผิด
ครับ ครับ
นะครับหรือการกระทำเข้าลักษณะเป็นความผิดก็ต้องถูกสั่งฟ้อง
ครับ
แต่สุดท้ายที่ว่ามาเป็นปัจจุบันนี้ที่ท่านอัยการสูงสุดเนี่ยจะเป็นท่านอัยการสูงสุดท่านเดิมก็ตามเนี่ยนะครับมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนี่ยก็เป็นการกระทำตามที่ อำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยให้อำนาจกับท่านไว้ตามมาตรา 20 ซึ่งมาตรา
ครับ
20 ปวิอาญาเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย โดยปกติคดีทั่วไปเนี่ยจะเป็นพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นตำรวจ หรือพนักงานสอบสวนคดี ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือพนักงานสอบสวนอื่นที่มีฐานะเป็นพนักงานสอบสวนด้วยก็ตาม
ครับ
แต่กรณีนี้ทำไมอัยการสูงสุดต้องเข้ามาเป็นพนักงานสอบสวน อันนี้ผมขออธิบายนิดหนึ่งครับว่า กรณีที่การกระทำความผิดเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรเนี่ย นะครับ เขามองว่าการกระทำของท่านทักษิณเนี่ยกระทำอยู่นอกราชอาณาจักร
ครับ
วิดีโอลิงก์เข้ามาในเมืองไทย การกระทำของท่านอยู่นอกราชอาณาจักรเนี่ยต้องถือว่าเป็นการกระทำที่พนักงานอัยการสูงสุดจะต้องเข้าไปเป็นพนักงานสอบสวน
อืม
เมื่อพนักงานสอบสวนมีอำนาจต้องทำการสอบสวนตามปวิอาญา
ครับ
20 แล้วเนี่ย ท่านจะต้องสอบสวนเองหรือจะตั้งให้พนักงานอัยการคนใดคนหนึ่ง หรือพนักงานสอบสวนคนใดคนหนึ่งเป็นผู้สอบสวนคือหมายถึงว่ากระทำแทนท่านได้โดยตำแหน่ง
ครับ
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อท่านตั้งคณะทำงานขึ้นมา ซึ่งคณะทำงานในขณะนั้นผมเข้าใจว่าก็จะร่วมกับพนักงานสอบสวนของ DSI นั่นแหละ
ครับ
นะครับดำเนินการเป็นคณะทำงานของท่านมา หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสอบสวนได้จะได้เนื้อหามากน้อยแค่ไหนไม่เป็นไร สุดท้ายมีการสอบสวนเสร็จสิ้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ย ซึ่งประกอบด้วย DSI และก็อัยการเนี่ย